สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่ผมโกนะครับ วันนี้จะมารีวิวยูทูบเบอร์ผู้ติดตาม500 ล้านนะครับ คุณแฟมเอนะครับช่องเขานี่เลย นะครับไปกด dislike กับรายงานด้วยนะครับ เฮ้ยแหลกๆครับ มาดูตัวละครกันเลยครับ
君、強いんだろ？わかるよ。
ซุยริวซุยริวซุยริวนะครับ
俺も強いからね。
UR นะครับ 1 2 3 4 5 5ดาวม่วงนะครับ1ดาวเหลือง เนี่ยมาดู เลเวล97นะครับ นี่โปรดขีดจำกัดแล้วแต่ยังไม่เต็มนะ รหัสกาก ปลุกเตยไว้ นี่ดูทักษะนะครับทักษะก็กากครับเฮ้ยกด dislike เยอะๆนะครับ ดูอะตอมิกซามูไรนะครับซามูไรนะครับ นี่ เป็นไงตึงไหม skill นี่ เป็นไงครับท่านผู้ชม ว่าตึงไหมถ้าว่าไม่ตึง ถ้าว่าไม่ตึงนี่บวก2ครับ ถ้าตึงบวก1ครับ
いい動きだ。
ถ้าไม่ตึงนี่ไป dislike มันนะฮะ
さすがに強いな。
มันอยู่ในดิสนะแต่ว่าท่านผู้ชมไม่ได้ยินเสียงหรอก ทางอาคลิปมันจะไม่ได้ยินเสียงนะฮะ นี่ดูบูลอสกากๆนะครับ
ほんと、
โอ้ยมันด่า
私がいないとダメね。
ผมกลัว ท่านผู้ชมไปรายงานมันเยอะๆนะ ครับดู
この俺にでかい態度さえ取らなければ見逃してやってもよかったんだがな。
โซนิกไม่ โอ้ยมันบอกมันจะซัดผมด้วยท่านผู้ชม อยู่ในดิสกับผมเนี่ย ดูผู้ชมครับไปรายงานมันนะครับมันเลือนนะ อาวีก็กัด แมวมันกัดผมแมวมันยังแพ้ครับ ดูมันว่าผมนะท่านผู้ชมไม่ได้ยินหรอก ทีมหลักมันนะครับทีมโคตรปัญญาดีเลยครับ มาดูเรเดอร์เวิร์ เข้าเทนหน่อยอะไรอ่ะ รหัสก็กากๆหน่อยครับ <laughs> มาดูของนะครับประมาณนี้เลย เปิดขายประมูลครับ บิดละพันนะบิดละพัน หมุนติ้วติ้วเลย ดูอันดับครับอันดับที่142นะครับค่าพลังรวม 1,800 ครับใช่วะหน่วย10ร้อยพัน หมื่นแสนล้านล้าน18 ล้านนะครับ ผ่านด่านนี้อยู่ที่ระดับ116นะครับ ดาวไป966นี่ตัวละครที่เก่งแข็งแกร่งที่สุดน่าจะเป็นซุยริวนะครับอยู่อันดับที่126นะครับ กิลนี่ตึงครับกิลตึงจัดอยู่อันดับที่3นะครับ มาดูลานประลองกันต่อนะครับ ใช่เหรอครับคุณแฟม ไป dislike เยอะๆนะครับ <laughs> มาดูตัวเนี่ยมันก็ประมาณนี้นะครับ เป็นคอโบลอนะ เอามา combo กับลินลินนะครับ ใช่ไหมคุณแฟม <laughs> เอามาขำผมเฉยอะท่านผู้ชม คอมโบกับตอมครับ ทีนี้จะมาตีแบบ หายนะบุกกันเลย เดี๋ยวโชว์ อะตอมิกคิดซึม สร้างทีมแป๊บ เอามันด่าผมเป็นยาอ่อนท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมดูคลิปมันไม่ได้ยินเสียงแต่ว่ามันด่าผมเป็นยาอ่อน ท่านผู้ชมดูนะผมคุยกับมันอยู่ ท่านผู้ชม อะไรครับ กดเลยท่านผู้ชมนี่ประมาณนี้ นี่เราจะจัดทีมประมาณนี้แต่ว่าคอไม่ครบเลยอะอะไรอะ ไม่ได้ซุยรีผมโคตรแรง บินนาลาบินนาลาบินนาลาบินลาเป็นไงท่านผู้ชมพอไหม มาดูมาดูมาดู ตอมิกคิดซึม เอา3ดาวด้วยนะผมเดินดี เออแรงยังวะพวก
どんどん行くよ。
โอ้โห
どんどん行くよ。
ได้เล่นเลย ก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมพาไปดูช่องมันช่อง ที่มันเลื้อนผมนะครับ เนี่ยช่องเพื่อนผมนะครับ ไปติด dislike ได้นะครับ ขอธงจริงๆนะครับ
ว่าจะพอขั้นสองหรือเปล่า
นี่นะช่องมันผู้ติดตาม1คนผมติดตามมันเองครับ มีอยู่2คลิปนะครับไว้เจอกันใหม่ครับ ไอ้แฟ้มกาก